สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่ติดตามโอ๊กแล้วก็ peryosei นะคะ นี่ peryosei นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรา สองตัวจบเลยนะคะ วันนี้นะคะโอ๊กไม่ได้มาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ว่าโอ๊กจะมาพาทุกคนสวยแล้วก็รวยไปด้วยกันนะคะ โดยที่โอ๊กนะคะเปิดรับสมัครตัวแทนระดับ Master วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็รับจำนวนจำกัดเพียงแค่ สาม ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการคัดเลือกด้วยนะคะ ก็รับในภาคอีสาน หนึ่ง ท่าน แล้วก็ภาคเหนืออีก สอง ท่านนะคะ รับเพียงแค่ สาม เท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ในส่วนนี้ที่เรารับอยู่ในช่วงนี้ ก็สำหรับใครหลายๆคนคือ inbox เข้ามาเยอะมาก แล้วก็ทั้ง ไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามก็เลยเดี๋ยวมาพูดในนี้เลยนะคะ ว่าเราต้องการรับสมัครสำหรับ Master วี ไอ พี นะคะ ที่ภาคอีสาน หนึ่ง แล้วก็ภาคเหนืออีก สอง ท่าน สิทธิพิเศษของ Master วี ไอ พี ทำไมหลายๆคนถึงอยากเป็น Master วี ไอ พี นะคะ ก็เพราะว่า Master วี ไอ พี เนี่ยเหมือนกับเป็นบริษัทเลย เพราะบริษัทเราเนี่ยจะรับเฉพาะ Master วี ไอ พี เท่านั้น แต่จะไม่ขายปลีก แล้วก็ไม่รับตัวแทนจำหน่ายจนถึงระดับ วี ไอ พี นะคะ แต่ Master วี ไอ พี สามารถขายปลีกได้ รับตัวแทน เอ็น พี วาย คือไม่สต็อกสินค้า พี วาย แล้วก็รวมถึง วี ไอ พี ได้นะคะ คือได้ทั้งหมดสี่ระดับเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สิทธิพิเศษของ Master วี ไอ พี ก็คือ peryosei ของเราเนี่ยจะมีให้ตัวแทนสะสมยอด ซึ่งก็จะมีการสะสมยอดเนี่ยตั้งแต่ได้รับทองคำนะคะ มี iPad iPhone Apple Watch คือมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลย ให้กับ Master วี ไอ พี หรือว่าตัวแทนต่างๆของเรานะคะ แล้วก็ยังมีท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ฟรีทุกปี อย่างที่เราเปิดตัวมายังไม่ถึงปี peryosei ก็พาไปเที่ยวแล้ว เพราะยอดถึงนะคะ ก็คือเกาหลี แล้วก็ที่จะไปล่าสุดนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ประมาณเดือนมกราคมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากเติบโตไปกับ peryosei ซึ่งเรามีการตลาดอัดแน่น แล้วก็รองรับให้กับตัวแทน แล้วก็สามารถขายสินค้านะคะ ที่ดีจริงๆ แล้วก็เป็นนวัตกรรมจริงๆ สนใจนะคะ ก็เรารับสมัครเพียงแค่ สาม ท่านเท่านั้น ย้ำ สาม ท่านนะคะ สำหรับในภาคอีสานเราจำกัดนะคะ สำหรับภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ สนใจก็ไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่ peryosei P E R Y O S E I ช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้โอ๊คไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ